โอ้ยงานงอกอีกแล้ว โชคดีมีพระเอกขี่ม้าขาวมาช่วย
ตัวนี้เป็นไม้ม็อบแบบมีถังทำความสะอาด ตัวถังทำความสะอาดจะมีถังเปียกกับถังแห้ง ถังเปียกเอาไว้ล้าง ถังแห้งเอาไว้รีดน้ำออก วิธีใช้ก็คือเอาไม้ม็อบแห้งๆเนี่ย จุ่มน้ำทำความสะอาดก่อน จุ่มน้ำก่อน พอมันเปียกใช่ไหม ก็รีดน้ำสักนิดนึง อย่าให้แห้ง รีดสักทีสองที ต้องให้รีดน้ำให้แห้ง เพราะว่า ผ้ามันจะได้ ไม่ซับ ตัวนี้มากจนเกินไป ไงเช็ดสะอาดแล้ว เห็นคราบสกปรกที่ไม้นี้ไหม เราก็เอาเข้าเครื่องเพื่อล้าง รูดมันจะเริ่มหายละ เราก็มารีดให้แห้ง เพื่อที่จะไปสะดวกในการใช้ในครั้งต่อไป
ช่องแรกเอาไว้ใส่น้ำหรือน้ำยา ช่องที่2เอาไว้สำหรับรีดผ้าแห้ง พิกัดเอาปักให้แล้วนะ ดีมากๆ